สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบูคู มาเยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัตราเชอก้องค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านกกน้อยวิทยานะคะ ครูที่ปรึกษานะคะ นายปฐมพงษ์และนางสาวศุทธินีค่ะ
ความยาวของปีกนะคะ ห้าสิบเจ็ดเซนค่ะ ส่วนของลำตัวนะคะ ยาวหกสิบเซนค่ะ น้ำหนักนะคะ สี่สิบหกจุดเจ็ดค่ะ
เบาๆหน่อย
จะเริ่มทำการบิน นักบินพร้อม สาม สอง หนึ่ง เวลาทำการบิน สิบเอ็ดจุดหกสาม วินาที